แฮเต็มแทงตรงนั้น
นี่จะประมาทไอ้มิกน่ะ ใครเลี้ยง
เฮ้ยมันน่าใช่เล็กตรงนี้
ใครเลี้ยงด้วยเหรอลูกนี้ ซ้ายไง อ๋ออีกซ้ายอีกซ้าย อุ้ยอุ้ย ขายต่อเท่าไหร่วะน่าลองว่ะ
เฮ้ยยังงง
สักสามสิลองนะ20
ต่อจริงมันแม่นนี่ว่า
เฮ้ยให้มันใส่หมวกน็อกด้วยเดี๋ยวพวกดูเล่นดูดิ
อันนี้มันต้นเล็บไปวันชิงนี่ว่า
ดูจากการดูจากการ
อุ้ย
อุ้ยเจ้าวะ
เดี๋ยวจะตกน้ำบ่อยนะต้องห้ามแล้วนะ
สามลองแล้ว20 บาทไม่เอาแล้ว
ห้าลองให้20 บาท
เดี๋ยวคาราบาว
ห้าลอง
ตามดิสาม
ไม่เอาห้า
ไอ้พวกนี้มันเล่นเป็นแต้มไหมเนี่ย
เต้น
ตกน้ำก็จริงด้าน
เต้น
แล้วเต็มมาตึงแต้ม
เต้นให้
เขียนชื่อ
อย่างนั้น
อย่าเอาพี่แทงพับเลยนะไอ้มิกกูเล่นโอ้
4 ต่อ 20 บาท
กูจะท้าโกงกูยกเลิกอยู่นะ
4 ต่อ
โอ้ยเป็นอย่างไรเอาจริงไอ้มิกน่ะ เล่นได้เยอะ
แต่มึงต้องลองที่เราไปลองที่นี่ป่ะ ได้เยอะกว่า
ไม่
สี่
ไม่เอา
ก็ไม่ต้องลองแล้วเองไหมยกเลิกกันเองเลยแล้วไปลองสี่
ก็มึงไปลองซี่มึงลองห้าพี่แล้ว
ไม่ลงเลย
ไอ้พัน
เสีย
พันพันน้อย
รู้เรื่อง
มีพันเล็กพันใหญ่
พันเล็กพัน
ได้กันระบาดคนละขวด
รู้เรื่องกูคู่เล็กเลย
อะไรพันใหญ่ไปไหนไม่เห็นมา
ไอ้ฟิล์มต้องทำอะไรอะไรสดอ่ะ
ทำไมอยู่อ่ะ
สนุก
คอยให้เอาวิดีโอไว้
พันใหญ่ใครพันใหญ่
ค่ายคู่นี้อยู่
มีพันเดียวแล้วมีพัน
ใครคู่นู้นดีกว่า
มาเนี่ยมาเล็กเล็กพันเล็กมากับพันใหญ่มาเปิดโชว์พันใหญ่
แต่สองคนเจอพันพันเล็กพันใหญ่
ไอ้ฟิล์มไม่จบด้วยไอ้ฟิล์ม
เจอมันได้โอ้โหเยอะ
เขาจะเจอพันเล็กไหมวะ
เรียบร้อย
แล้วพี่เลยต้องเจอ
มาแล้ว
สู้เชิงไม่ได้หรอกสู้เชิง
กูจะสู้ที่ไก่พันแหละแต่กูไม่ได้แทงไก่พันไก่พัน
บ่อย
เฮ้ยหลูแข่งมั้งไม่ได้เหรอ
ได้
แข่งไอ้ทีมไง
ได้กูจะได้ผิด
สู้ทีมได้เหรอ
สู้ผิดไม่ได้
โอ้โห
ผิดไหม
โอ้มัน
เล่นเหมือนเล่นเหลวไม่ต้องมาไม่แม่นไม่แม่น
มันแม่นแต่มันไม่
ถ้ากลางเงี้ย
เลย
มาแข่ง
ไม่ได้แม่นระดับ
ต้องหนีบต้องหนีบ
ไม่แม่นว่า
ต้องหนีบไปอย่างเงี้ยครับถ้ากลางเงี้ยมันแกว่ง
ไม่ติด
วางกันแบบหาไปเฉยๆ
เจอกันเลย
เราตั้งนิ้วไม่ติดแล้วมันจะเวียง
เจอกันเลย
แล้วเจมาสองแต้ม
แข่งโลโล่เล่นๆมันก็แข่งได้มัน
มวยรองเลยนะ เจอมวยรองจริง
แชมป์เลย
มิกก็ต่อ
กูไม่ได้ดูถูกนะแล้วกูก็ไม่ได้นะกูเอาตัวกูเองก็ได้ลงแชมป์
ไปลองตีนึงนะมิกนะ
กูจะบนนั่งตั้มจอเอาป่ะลงแชมป์อาจจะลงแชมป์ตาอ้อมตารุ่นไหนก็ได้
มึงไม่ต้องปั้นว่าจะได้เจอกูรอบเดี๋ยวกูยุบเดี๋ยวกูอ่อนคอให้ไล่ชนะไปปากมึง
ไอ้มิกอะ
เจอไอ้ไล่มึงจะเน่าขี้เดี๋ยวแป๊บเดียวแล้วกูจะระเบิด
ระเบิด
สุดท้ายจะเจอจะให้ไปเจอพี่ไล่
ไม่เจอพีมก็พออยากเป็นพีมมันไม่ต้องแข่งอย่างเงี้ย
สบายปะ
เดี๋ยวเปียกก็มา
ไม่ได้
มันเล่นไม่ได้เล่นไม่แต้มเปียกก็แทนดีเนาะ
ต้องห่วงต้องห่วง
เจอได้หรือเปล่า
ต้องห่วงคู่นี้เร็ว
มาเปล่า
ดูเล่นที่ไพ่
เออมาเปล่า
เขาเคยแข่งสนุกอยู่
มิกลบ7 แต้ม
ก็ให้มันแข่งด้วยไง
เราไปตามทะเบียนมาดิเอาเป้าทีม
แล้วเต็นมาสี่บวกเป็นหก
จับเราไปให้
เนี่ยต่อนี้แหละ
มาเจอใครนะ
โอ้โหลงกลางอย่างเงี้ย
เออมาเลยเอามาเลย
มีนรนเขียนเลขให้ผมหน่อย
มาปลา
เดี๋ยวผมบอกให้โอ้โหต้องดูแล้วมันมี
หกกันละ
แล้วตินมาหกมิกยังไม่ได้
โอ้
นั่นเต้นจะลบอีกแล้ว
มิกกินดำเลยได้
เฮ้ยห้ามแซวสิ
พูดแทงแล้ว
กีฬากีฬาครับเซล
แทงแล้วพูดได้
เซลไม่ได้ห้ามเซลนะด่าได้
ได้ได้ห้ามเซลเย็ดอันนี้แหละ
ห้ามเซลได้
เซลเยเซลเยนี่
น้าเด็กตั้งลูกมาเลยนะ
เต้น
โอ้โหเจ้าเป็นที่เลยอ้าว
อ้าวอ้าวไปว่าแม่นจะทุบทะลุดวงดีนี่เหรอ
บิ๊กนี่เป็นคนน้องว่านมารออยู่ว่าสู้ไม่ได้ก็กันไว้ก่อนเจ็บตัวต้องกันไว้ก่อน
อ้าวกวาดขีด10 บาทผมได้พี่60
ต้องสู้สู้
กวาดขีด20ไว้ทำได้พี่60
ที่แล้วนะ
ตึงแม่นว่ะ
แข่งดีเต้นอ่ะ
แต่ไม่แข่งดีกว่า
เออ
ลูกมัดเมา
มัดเมาไม่เป็นไรมัดมือแล้วก็แหละถ้ามัดมือเป็นลมอ่ะ
แทงโอ้หายว่ะ
ตัวก็เกมเลยนี่
เออ
ไม่กันเยอะว่ะ
มันเต้นหกสามคู่เขาโอ้
เอ๊ะเจ้าใครไว้
ได้ที่มันต้องออก
จัดเต้นไหมสามคู่โอ้
โอ้โหเต้นเชิงดีว่ะ
มีแกมาจริง
เดี๋ยวเราจะเล่าตัวเอง
นี่ก็เหมือนกันสามคู่เหมือนกัน
แต่พัดเดียวเลยคู่นี้
เจอทีมคนเก่ง
ที
ได้
รู้แล้วกูแล้วกูไม่ค่อยรู้อีกทีไม่ออกไปสู้โลกภายนอกกูว่าเฮ้ย
มาได้มึงกูไม่รู้
เราไม่เคยเล่นแต่บอลหรอกอีกที
ไม่มีได้
กูเพิ่งรู้วันนี้
โต๊ะไอเนี่ยไอร้านค้าตาเทิด
เรื่องอะไรไง
ร้านเนี่ย
กูจะเล่นกูได้ข่าวว่าอีทีเป็น
500มันเกินนะเนี่ย
กูจะไปแรกเลยแรกอ่ะโอ้ยบอกเนี่ยกูจะไปซื้อ
เฮ้ยเอาเดี๋ยว
วันนี้ก็ห้ามไม่ให้กูอะไรเขาแข่งกัน
ให้ดีนะพี่เจี๊ยบจะมั่วนะขอร้อง ให้ไป500แล้วนะ
มิก
อะไรอ่ะ เราจะโม้นับเองนะให้ก็นับเอง ค่าเรื่อง
เออเปียกมาไว้ ไอ้บีมเจองานหนักคนเจอเปียก
อ๋อทีเจอตะเปียกอ่ะ
เออ
ล้วนไอ้ตาเต็น
เจอดีเหนียวแมนก็แมนยู
โอ้ยพี่กันดีว่ะ
ว่างว่างมีตัวเปียกเลยนะ
นี่สักค
เคยโดนเข้าตัวตัวสู้เข้ามาได้อ่ะ
คนยกให้ดูทีพ่อ
ตอนนี้
เคยโดนตัวตัวเข้าสู้เข้ามาได้
นักสนุก ตัวใหญ่ตัวสูงกับนักสนุกตุ่นงอนนะครับ
แข่งแล้วครับ
โอ้ย
นี่คือตอบลงแล้ว
เต้นต้องเดียวไปได้นะ
เปียกเจอนี่แน่
เต้นพอจริงเหรอจัง
เจอได้ดี
เออพอจริงจังเลย
เอาเลยจริง
แพ้ตกเลย
มิกนี่จับฉลากเจอเต้นลื่น
คุณเซครับคุณเซ ผมจะเปิดให้ก่อนนะ
จับคู่แล้วลงบอดแล้ว
ตีใครอ่ะ
ตีใส่แข่ง
ไอ้ไม่ยุกุมมาไม่
ตีใส่แข่ง
ผู้กองไอ้ไม่ยุกุมมา
ทีมเปียกกลัวมึงไว้
อืมทีมต้องกลัวเขา
เรียนมวยร้อง
ตีใครอ่ะ
อุ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ชีกีนิดเว้ย
ไม่เต้นเท่ากันเหรอ
ที่หลบ
โอ้ยโอ้
โอ้ยมีดาวพี่
วางมือโอ้ย
ก็ดีใจเลยฮะ
โอ้ดอนหุกด้วย
ไอ้ไม่แบบนี้
ไอ้เสื้อดีใจนะ
ไอ้มิกนี่มึงลบใช่ไหม
ชมพูแต้ม6แต้ม
นี่ก็เอาซี่ไส้มาเจอแล้วก็มารวมเจอกันใช่ไหมมาเจอกันใช่ไหมป่ะ
อ้าวแกไม่โดนนะครับแล้วเต็นแต้มนอน
หาย
นี่แค่จบวันเดียวเลยใช่ไหม
อ้าวคนแรก
แล้วเปียกเขาไม่เล่นเนาะว่าเขาไม่เล่น
เดี๋ยวผมก็มา
เล่นกับพาร์ทดิก็บ่ายไป
เสียดายที่มือเขา
ไอ้บีมก็รอชิงอยู่
แล้วถ้าเปียกมันทำไมไม่เล่นนะกุ้มเชียร์
อยากเชียร์
เนี่ยเราเอาซี่ไส้เอาที่หนึ่งข้างไส้มาเจอกันใช่ไหม
เอเจอเอไง
ไส้ใครไส้มัน
ใส่ใครใส่มัน
โอ้ถ้าเอาไส้เอมาเจอไส้ซีจะไปสู้เขาได้หรือ
เอเจอเอไงวะ
ก็ใส่ใครใส่มันใส่
ก็มาคัด
คือเข้าไปตอนนี้ตารางมันมีบอกอยู่แล้วไง
ชนะก็เข้าไปเล่น อ๋อคิดว่าเอาซี่ไส้แล้วมาบวกเจอกันอีกโอ้
ได้จ้อยกว่า ที่มีก็แต่งมั่วเดี๋ยวมึงก็ชนะ
เอาเจี๊ยบขึ้นคนแรกเลยเจี๊ยบ
โอ้จะเจี๊ยบ
แล้วเจอแล้วก็เลยเจอใครรู้ยังไงไอ้เจี๊ยบไอ้พัน
เจี๊ยบเจอแล้วเมื่อคืนนี้
อยากเจอแต่เจี๊ยบอ่ะนี่ไงเจอเนี่ย
อยากได้ใคร
ไม่เคยไปเจอใคร
เจี๊ยบเมื่อคืน
เฟิร์นเอกมา
ไอ้พวกมีคู่เดียว
เอก
เอกเอกเลย โอ้โหไม่เจอเอกวะ
เฮ้ยอ้ำกับเอ๊
แต่เซิร์นมีคนโทรมา